สบายใจ
สวัสดีนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลง Ladder 10 รอบ หรือไม่ถึงก็ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคู่แข่งคนแรกเลย ว่างๆนะ ช่วงนี้ ไม่มีอะไรทำอ่ะ ก็วันๆก็หาของเซต60แล้วก็ อะไรวะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ PVP ไอ้เหี้ยไม่จำก็ไม่ได้ อ่ะนะ เดี๋ยวเรารอคนแป๊บนึง ใครอะไรมาวะ อ๋อ เจเรา เดี๋ยวผมขอเปิดไปดูเฟซแป๊บนะ
ถ้าพี่แสบอยู่ตรงนี้ ข้างๆน้ำหวาน พี่น้ำหวานรู้สึกอุ่นใจ
<laughs> โอเคนะฮะ เดี๋ยว เรา
พอแล้วล่ะ
คู่แข่งคนแรกนะฮะ อาชีพ ขวานหรือค้อนนั่นเองนะ โอเค ยึดเค โอเค
ไม่รู้เลยอ่ะ
โอเค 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 โอเค
ทำไมอ่ะ
โอเค โอเค นะฮะ เขาก็ เก่งเหมือนกันนะฮะเนี่ย
แต่พี่แสบห้ามบอกพี่จูนเด็ดขาดเลยนะ ว่าเราสองคนอยู่กันที่ไหน สัญญาได้ไหม
ชิบหายแล้วไงมันเปิดเกาะ
สัญญา ขอบใจนะ
โอ้โห แป๊บเดียวนี่ถือกับอันติเลย คิดจะชนะกูได้เหรอ ไม่ยอมเว้ย ไอ้น้อง พี่ไม่ยอมอ่ะ อือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ย แพ้อะไร ไอ้เหี้ย อีกรอบก็ได้วะ เดี๋ยว คนต่อไปเผื่อชนะ โอเค
จะไม่ยอมกลับง่ายแน่เลย ฉันก็เลย
อ่ะ ไม่มีอะไรทำ มึง5-5ไปเลย
สบายเลยอะ แต่ว่าถ้าเกิดให้ฉันเดาเองเนี่ยคงไม่มีปัญญาหรอก
TS โอเค ผมออกมาอยู่ห้องคนเดียวแล้ว TS เพราะว่าเขาเปิดเพลงพูดกัน เดี๋ยวเสียงมันเข้าไมค์อ่ะ โอเค TS ไม่รู้นะฮะ เสียงมันไม่เข้า TS ไม่รู้เป็นที่อะไร นะฮะ แต่กาลิน่ากับ สกาย เย็ดเค กาลิ แบบนี้ดิ กูถึงแพ้ไวไอ้เหี้ย กูยิ่งไม่เก่งกับอีเหี้ยน โอ้โห โอ้โห
แสบเป็นคนที่น้ำหวานไว้ใจ ในยามที่
โอเคครับโอเคครับ
ไว้ใจมากกว่าเธออีก
โอเคครับ โอเค
ถ้าเราบอกแสบ แสบก็อาจจะไม่กล้าห้ามไม่ให้เราตามไป แต่แสบเองเนี่ย
โอเค
ก็จะไม่กล้าสบตาน้ำหวานอย่างเต็มตา
โอเค
เพราะ เสียใจ เพราะผิดสัญญาที่ให้กับน้ำหวาน กับความ
โอเค เฮ้ยเฮ้ย
สัญญามีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมด
เฮ้ย เฮ้ย
ชีวิต
เฮ้ย เออเฮ้อ ดูยศมัน ดูยศมัน ดู มึงดูยศมัน แม่ง ไอ้เหี้ย 4 ขีดเล่นคอมโบซะโหดเลย โอ้ ไม่ไหว อ่ะ คนสุดท้าย เดี๋ยวจะเลิกทำคลิปแล้ว เดี๋ยวมันเราลง YouTube นาน โอเค เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลยกู ที่เห็นเมาส์ผมขยับไปมาแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าผมเป็นบ้าไปคลิกตรงนั้นตรงนี้นะ ที่จริงแล้ว โปรแกรมอัดคลิปอ่ะ มันอัดแค่ ในเกม โอเค นอกเกมมันไม่อัดนะ เพราะว่าผมทำให้เกมมันเล็กกว่าหน้าจอ โอเค เรามาเจอคู่สุดท้ายนะฮะ ธนูเรา ธนูสาวนะ ธนูไม่มีตัวผู้ชายนะฮะ เดี๋ยววันนี้ แต่กำลังจะมีนะฮะ ไม่ใช่ธนูหรอก มันเป็นนินจา ฮาโตริ โอเค ถุย เฮ้ย เฮ้ย เย็ดเค โอเค อ้าว โอเค บัฟเลยอะ เราก็สิครับ
เกี่ยวอะไรด้วยวะ นั่นดิ แค่คนบังเอิญเจอมันถามแล้วก็ได้ยินอ่ะ เอ้าก็ถึงว่าพูดกับพวกไม่ช่วยไง เออเจ๊ไม่พูดก็ได้
แค่ยาแรกมันไง
เฮ้ยเจ๊ไม่มีทางเปิดปากพูดเรื่องนี้เด็ดขาด
โอเค โอ้โห ใครติ้งดิ้งอะไรมาในเฟซ ไม่รู้เรื่องไงก็ไม่ว่าง โอเค เสามาบังให้
น้ำหวาน
โอ้โห มึงเอาซะมาใหญ่เลยนะ
มีการถามอ้างอะไรด้วยนะคะ
เอ้ย จะชนะไหมเนี่ย รอบเนี้ย
ไปกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เนี่ยเบื่อตรงเนี้ยฮะ มาลงแล้วทีเนี้ย ไอเนี่ยหมดอะ มานา โอ้ยตายแพ้แล้ว กูยอมแพ้อะ ยอมแพ้ เดี๋ยวพิมพ์ไปเลย มานา หมดอะ ยอมแพ้ละ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ เดี๋ยวมันเอาลง YouTube นานนะ ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว ถ้าคนในกิลเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ลงในกิลเนี่ย ถ้าคนในกิลเห็นนะ ก็ แล้วกันไป โอเค เย็ดเค โอเคนะฮะ ก็วันนี้ บ๊ายบาย